จารย์เมฆใส่ใช่ไหม
อ่าโอเคฝั่งนี้อ่ะ
แล้วฝั่งนี้ฮะ
ผมเอง
อ่ะพี่โกยครับผม
เฮ้ย
สวมเลย
อ่าจารย์เมฆครับ
ชื่อก็บอกแล้วเดี๋ยวโกยแต้ม
เอ้ย มันมีสองอย่างไม่ไม่โกย
อ่านั่นแหละนั่นแหละใส่งั้นแหละจารย์โกย
ไอ้เหี้ยใส่หมวกยังไม่เป็นเลย
ไม่โกยแต้มต้องโกย
ใส่ไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใส่อีก
แต้ม
ใส่อีกด้านหนึ่ง
ด้านนึงดิ
เดี๋ยวไอ้โกยกาวมันอยู่ข้างนี้
เออใส่ดีๆ สามสองหนึ่งเริ่มครับ
ไป
ผิดด้าน
ยังฮะ
ผิดด้าน
อ๋อผิดด้าน
อุ้ย
ก้มหน้าหน่อยก้มหน้าหน่อย
ทำไมมันได้แต่ตัวง่ายๆอ่ะ
โอ้ย
พี่มิลิก
พี่มีอีกไหม
ไอตัวแรกอ่ะ
พี่ไม่ดีป่ะพี่ไม่ดี
พี่มิลิกใช่
เออ
อยู่ประเทศนี้
พี่มิลิก ใจ
นี่นี่ดูท่า
อยู่ประเทศนี้
เอาใจไงวะ
ดูท่า
เดี๋ยวโหเขาใบ้ขนาดนี้
ดูท่า
ใครอ่ะ
แล้ว ประเทศเนี้ย
ชอบชักเยอะประเทศนี้
ถามดิถามดิถามต่อ
ถามเลยทีมไหนอยู่
ทีมไหนอะไร
ที่ไหนที่ไหนบ้าง
แมนยู
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลิเวอร์พูล
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เชลซี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ย
อาร์เซนอล
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ท้ายตาราง
จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
สายตา อยู่ข้างล่าง
อะไรวะ
ลอนดอนน่ะ
ท้ายตารางลอนดอนเลยเชลซี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มึงเพิ่งพูดเมื่อกี้
เอางี้นะไอ้โกนมึงฟังกูนะ
ไม่แล้วมันมันเต้นไปด้วยนะทำไมพูด
เปลี่ยนคนเลย
เนี่ย
อะไรวะ
มึงนึกถึงพี่ปานไว้ดินึกถึงพี่ปานไว้
ใครอ่ะ
เอเชีย
เอเชีย
โอ๊ย
อ๋อ มิโตมะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อีกอีกงานนึงอ่ะ
กูบอกว่าอยู่ลอนดอน
ไปถูกกว่า
เอางี้ถ้าเป็นเด็กนะเป็นเด็กกับแม่ตีตายห่าเลยนิสัยอย่างเงี้ยเร็ว
เร็ว
ตอนเด็กๆอ่ะ
ลิซ่าลิซ่า
ดื้ออะไร
ชินจังเลย
นิ้วมึงล็อกยังไง
แบ็คพิงอ่ะ ซอน
อาจารย์โกย
กองเต้
นี่นี่
กองเต้
กองเต้
พิษ
มัน
นี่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 
มึงไปเอาแซดมาตรงไหนวะกองเต้
มันกองเต้ตรงไหนวะ
อาจารย์โกยโชว์ฟอร์มอีกแล้ว
แป๊บนึง โกย ชื่อมึงก็บอกแล้วกองเต้
ไม่ไม่เขา
มึงไปเอาแซดมาจากไหน
เขาย้ายไปซาอุไง
กองเซ่
อ๋ออีนี่กองเซ่
เอ็นเอ็นโซโล่กองเต้
อ่า เอ็งโก เอ็งโกโลกองเซ่เอ็งโกโลกองเซ่
เปลี่ยนชื่อครับผม
เอาอาจารย์โกยแก้ตัวเว้ย
เอนโด
วาตารุเอนโด
เอาเว้ย
ใช่ครับผม
กองกลางทีมชาติญี่ปุ่นของลิเวอร์พูล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทีมเขาหัวเราะ
เอนโดนะ
พิษ
ผิดนะ
เดี๋ยวผมยิงรวยนะสามลูกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ร้อยสี่สิบ
แล้วแต่แล้วแต่คุณเนี่ย
มึงมึงเก่งจังวะเนี่ย
เอาว่าถ้าคุณไม่ซุดลงไปก็โอเคอะ
ลูกแรกจานโกยเอาลูกเอา
พี่ซิวครับผม
วินนี่นะ
วินิซิอุสนะ ไปครับ
ลูกแรกผ่านไปไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ปัง
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเตะยังเตะป้ายค่ะ
เอาจริงๆนะ กูขอแลกกับเอิญได้ไหม ไปก่อนวอเอิญ
สามลูกที่จันโกบอกวินนี่ทั้งสามลูก
ครับ
แล้วเตะแบบไม่พักเลยเตะเรียงเลย
ถูก
มีเดินจากลูกเลย
เตะใหม่ได้ไหมครับ
มันคือปืนไม่มีลำกล้อง
ผมให้คุณแก้ตัวลูกหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าเขาเข่าเมื่อกี้
เฮ้ย อ๋
อ่า
ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ
นั้นมันลั่น
ผมไปเอาชุดเขียวมานะแล้วเดี๋ยวโกยเตะนะแล้วคุณทำอย่างเงี้ย
อ๋อ แม่งแม่งเป็นกีสกิน
ไม่ ไม่ไม่เป็นไรรายการเราไม่มีงบขนาดนั้น
อ้าว
เท่ากับว่าตะกี้สามลูกเนี่ยคุณผีผามไปหน่อย
ใช่
แล้วด้วยความที่หัวเข่าคุณหลวม
ไม่เมื่อกี้เขา entertain เขา entertain
อ๋อ
เราอยากให้โชว์ฝีมือจริงๆของคุณ
เออ
ลูกนี้ถ้าไม่โดนคุณแพ้เลยนะ
อ่าแพ้เลยครับผม
เออ
อ้าว
ขออย่างหนึ่ง
อ่ะ
อะไรก็ได้อย่าลื่น
อืม
ไม่งั้นโรงพยาบาลแน่
อ่ะดูพี่โกยลูกสุดท้ายอันนี้ถือว่าโป้ให้
มา
เอาแบบง่ายๆเลย
อืมมึงอย่าพูดเลยมึงเชื่อกู
ไม่มีง่ายแล้วโอ้ย
ไปแบบง่ายสุด
ใครก็ได้
เออมึงเชื่อกูนะ
เอาแบบง่ายๆ
มึงสงวนคำพูดไปบ้าง
ใครก็ได้
เอาแล้วผม
เอาครับ
อ่ะ
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
โดน โดนโดน
โดน
โดนโดน
โดนไหมโดนไหม
โดน
เอาไงโดนป่ะเวีย
อ่า
เอาถือว่าโดนได้ไปร้อยเก้าคะแนน
โอ้โกยภูมิใจมากครับ
ไอ้โกยไม่อยู่ยูเว่ปะวะมีการล็อกผลให้ด้วย